สวัสดีครับท่านผู้ชมครับแม่อาจารย์หนานต่อยกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามา ดูวิธีการ แยกรังผึ้งโพรงป่าครับท่านผู้ชมผึ้งโพรงป่านี้ไม่ใช่ผึ้งบ้านนะครับท่านผู้ชมนะครับ มันคือผึ้งโพรงป่า แต่อยากจะรู้ว่าผึ้งโพรงป่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันครับ มาแล้วครับ นี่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 คณะของเรานะครับ เยอะแยะมากันสามสิบสี่สิบคนนะครับท่านผู้ชมครับ นี่เสียพงเสียพงก็มาครับเสียพงนะ
ติดตามได้ครับ
ติดตามได้ที่เพจอะไรนะครับ เสียพงครับ
อ่า บี เค Media ครับ
บี เค Media
ครับผม
อ่า
บอกเกลือสปะครับติดตามได้เลยครับ
บอกเกลือสปะอาจารย์โชติกานะครับ โอ้เยอะแยะนะครับ อาจารย์สยาม นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ วันนี้เราพาขั้นเทพมาครับท่านผู้ชมครับ
มันจะมาหัวมีเพิ่งอยู่นี่ด้วยซ้ำ สัตว์ตระกูลหมดนี่มัน
เอาอยู่ใกล้ๆ
ผู้ดังมันดีแต่สายตาบดี
มันจะได้วิชานะ
มันจะสร้างกินมาบังหมดไว้
เอาไปไป คนแม่สองแม่เดี๋ยวมันก็โอ้ยอะโอ้ยอะก็ ยำยำยำใกล้ใกล้
ใกล้ใกล้
เอออันนี้แหละหมอละ
ได้ได้ได้
ได้ครับรังนี้ได้ครับท่านผู้ชม
มาเอากองมา
ตรงนี้ได้
เราจะ
ตรงนี้ได้แต่เขาจะมางัดตัวนี้
แยกรัง ฮะอาจารย์บอกไม่
เหมือนอย่างอุ้มกองไป
เพราะเดี๋ยวสวก
ทำตรงนี้ สวก
เขาจะง่ายไปจุดอื่น
มันโล่งไป
อ๋อ
เขา
ได้เดียวด้วย
เขาจะซับขาลอกมัน
อ๋อต้องย้าย <laughs> ย้ายที่
เพราะคนนักมันคุ้มไง
<laughs> ย้ายที่
อ๋อ
<laughs> ต้องย้ายที่ครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวเขาไปเตรียมตีไว้พุ่นลงๆเดี๋ยวให้ยกไปย่าพุ่น
อาจารย์บอกว่าต้องไปทำที่โล่งๆครับ
แล้วเขาเอาหลัง เอาหลังเป่ามาตั้งหลอก
อ๋อ
แม่ที่จะเดียดเขาคือแม่ปลาที่หากินปิ๊กมา
อ๋อ
ถ้าเขาขวนตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเดียด
บอกแล้วโหมันลึก
ครับ
เอาไปพุ่นดีกว่าพี่
เทคนิคก็คือต้องหา
เอาไปเขาไปซอกหาตั้งตั้งพุ่นนะครับ
รังเปล่ามาวางแทนที่นะครับ แล้วก็
ครับครับ
ยกรังที่มีรังผึ้งเนี่ยนะครับ ไปแยกด้านนอกนะครับ เพื่อที่จะได้หลอกล่อตัวที่ไปหากินนะครับ
เพราะว่าเขาก็เอาถ้าว่าตัวท่านกับเขา
เขาจะได้ กลับมาแล้วจะไม่ต่อยเรานะครับ
เออมันกระจุมันก็งงเลยว่าเอ๊ะหลังพึ่งอยู่นี่
ตัวที่ไปหากินข้างนอกนะครับมันจะมาต่อยเรานะครับ
นี่หางนี่ไหน มันแบบมีเวลาได้ไปต่อยเขาไง
อ๋อ
<laughs> ไป
ไอ้ตัวที่ต่อยเขาคือแม่แม่ที่หากินเนี่ยแม่ปลาเนี่ย
อ๋อแปลว่าได้แน่นอนนี่อาจารย์
<laughs> อาจารย์บอกว่าตัวที่ไปหากินมันจะกลับมาต่อยเรานะครับ
ขาลูกพึ่งเนาะ พึ่งส่วนใหญ่อยู่ในเนี่ยเป็นพึ่งไม้อ่อนพึ่งพึ่งตัวอ่อนบอกไข่เล็กไง
แม่นพึ่งบ่ให้เดียด
อืม
พึ่งบอกไข่เดียด
เพราะว่าทหารเสียทหารประมาเตีย
อ๋อไอตัวที่ไปหาอาหารน่ะคือตัวอันตรายนะครับ
เออตัวอาหารเนี่ยถ้าเอามาลุ้มอยู่นี่โดน
เฮ้ยเมื่อหยอกลูกของกันแล้วอยู่ตั้งหน้ามัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปตั้งที่
ครับ อันนี้เราจะ นำรัง รังเปล่าอะครับ มาใส่
เอาไหนอะ อันนั้นอุ้มออกไปตั้งขานอกพวก
ครับ สลับรังครับท่านผู้ชมนะครับ สับขาหลอกผึ้งครับท่านผู้ชม สับขาหลอกผึ้ง
เดี๋ยวรออาจารย์ตั้ง
นี่มันเกิดเดินมันเดิน
ครับ เวลายกนะครับ ให้นำทางเข้าไปด้านหน้านะครับ
อุ้มเดี๋ยวได้เหรอ
อาจารย์บอกว่ามันไม่ มันไม่ต่อยนะครับ
เอาเขาบอกต้องขวางหน้าทางมันหน้า
นี่ ห้ามขวางหน้ารังให้อยู่ด้านข้างครับ
ก็ยกมา
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเว้ย
ครับ
ดึงมาเลยครับ
อ่าแล้วก็เอารังรังรังใหม่ไปแทนอ่ารังใหม่ไปแทนเห็นไหมครับนี่รังของจริงที่มี <laughs> ที่มีผึ้งแล้วเราก็นำรังเก่าไปแทนนะครับนำรังเก่าไปแทนที่ อ่าไปเราไปดูกันต่อครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้มาแล้วครับ อย่า อย่าไปอยู่ด้านหน้าทางเข้าเขานะครับ
น้อยจะไปกับไปพี่นะเพื่อไปบุตันนะต้องไปเจ้าเลย ปิดหน้าแบบ
อ่าตอนนี้อาจารย์ต้องพลิกพลิกความหน้าลงนะครับ
มีเทคนิคอะไรครับที่บอกว่ามันฮักมัน
ถ้าถ้าหลังมันสั้นๆแบบเป็นอย่างถ้าหลวงถ้าหลวงยาว
จะไปช่วยสักแม่
น้ำหัวนักอันนี้
อาจารย์นี่ของแถม
ตามลายเงาเขาต้องดูกันว่ามัน ต้องขวางต้องยาวตรงไหนครับ
อ่า
ที่เขาต้องแยกอีเพราะว่าเวลาเก็บน้ำผึ้งกับผึ้งไงอ่ะ
ให้ไง
เวลานั้นน้ำผึ้งนะครับลงมันจะเต็มไม่เน้นจดเลย ถ้าเขาถอดฝาขึ้นหลังมันจะลนคุณภาพจะเสีย ใครมันคิดเองไปได้
ต้องต้องพลิกพลิกลังนะครับ
ถ้าดูอาการมัน ถ้ามันบินวน นักๆนี่มันมันมันฉุนเฉียวโมโห ฝั่งเขายากจ้ะ
อืม
อ่า เออพอ เราเวลาปฏิบัติการเหมือนขวางหน้าหู
แต่ตัวใกล้
พอกันเอาแค่นี้ก่อน
มันโดน
กลัว
ครับ ก็ดูอย่างเจอมันก่อน
อ่าอย่างเชิง
ปล่อยแง่พอ ดูการบินสวนออกมาสวนนักสวนน้อยตัวไหน
ด้านบนกันเออ อ๋อบสวน
เกี่ยวครับ
โอ้จัดนักนี่
ที่หาเราระวังครับ
อ๋อ
ไม่ใช่นะที่หาเรานี่
ที่หาเรานี่มันเอาของอะไรครับ
อย่างเงี้ยมันงุนงิด
ฉีกนะครับหลวงเหลื่อมรุดแล้วนะ
ฉีกนะครับอาจารย์
เลขที่ออก
รุดข้างเลย มันติดรุดข้าง
เวลายกยกอียกเตือนน้อยอย่าไปยกขวดเดียวถ้าขวดเดียวนี่สวน
ออกเลยมั้ง
ค่อยๆยกนะครับ
ค่อย
มีอาการฉุนเฉียวนิดๆแต่บ่ถึงกับรุนแรง
ปิ้งหังไป
ถ้ารุนแรงนี่
สน
อันนี้อันนี้อันนี้ถ้าฉุนเฉียวอีกก็
อย่าไปแง้มกัน
เงียบๆก่อนเตือนมาก่อนเพิ่งนี่ถ้ามันหู้หู้ตัวมันเอาหางมาอยู่มันจะมาสู้เขาละ ถ้าทำไปถึงจุดหนึ่งถ้าเขาเริ่มตัดเริ่มอย่างมันจะเดินหนีละ แต่แต่ว่ามันจะเดือดแต่เดือดช่วงนี้ ส่วนหนึ่งคนที่ปฏิบัติงานห้ามตื่นเต้นห้ามปัวห้ามกระตุกห้ามรุนแรง นี่กระทั่งยกมาตะกี้นะถ้าถ้ามานิ่งนะโดน
ต้องนิ่ง
ได้อยู่ แต่มีคนมีคนที่มันฉุนเฉียวกี้ มันสาบกินเหล้าหน่อย
อ่า อ่า มีมีใครมีใคร
ขำมาห่วง
เบิร์ดไหนก็
อาจารย์รู้
นิดหน่อย
นะ
เป็นไงนะครับ
น้ำหอมหรือกินอย่างที่มันเป็นกินแปลกๆ
ไงจะได้กินกินความแรงล่ะ
มันติดมา
ระวังครับ
กินมายิง
อย่ามอง
<laughs>
อัพมา อัดมาหลายๆนะมันยิงนะ
เป็นครับขนมเป็นยัง
ไม่ได้ใส่อย่างสักอย่างวะนี่
น้ำหอมจะฉุน
ต้องคอย
โอ้ยมันยกไฮโลอ่ะ
น่ะ
โอ้ยเงี้ยได้รุ่นได้รุ่น
เออ
รุดไปหนึ่งแผ่น
โอ้หลุดแล้ว
เขาจะคว่ำไว้หรือหรือหงายไว้ครับหาง
เป็นยังครับรุดเป็นยัง
แล้วรุ่นอะไรเนี่ยเด้
แม่มัน
หงายไว้ครับ
หงายไว้ครับ
เอาละเล่นตาจัดด้อยแล้วมาเด้อ
จะจะก้น
โอ้ยตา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 
เอาละ
หลังนี่ใกล้จะแยกหลังแล้วครับนี่
ตั้งผมนี่ละ
อุ้ยมันบอก
เป็นยังเป็นยัง
ขอถอยหน่อยนะ
มันต้องปัดครับถ้ามันตอบมันต้องปัด
หนึ่งสองสาม สี่
ถ้ามันตอบมันต้องปัดครับมันตอบเงือหมดนะ
บุยเฮียแล้วก็ได้นะกุ้ย
เงี้ยแล้ว ฟันผม
เออไอ้กุ้ยหัวใจเฮียแล้วนี่
ฟันผมลงเยอะแล้ว
ไปแล้วอาจารย์มัดเลยเดี๋ยวนี้อาจารย์คนเดียว
ต่อตัว
ครับเป็นยังเป็นยัง
ไปไปไกลๆกันได้
นี่กระดาษทิชชู่เหรอ ลืมไปแล้วไหม
ที่น้ำหอมก็ครับนั่น
เอามาใกล้ๆครับเอามาให้หน้าเลยครับ
ลงนี่เริ่มเริ่มมีตัวปู้แล้วนี่คือ ตัวปู้แต่ยังแบบมีการแยกหลังแต่ใกล้จะแยกหลัง
ตื่นเต้นมากครับท่านผู้ชมครับ
หลังนี้ยังมีนางพญาตัวเดียวอยู่ ตอนนี้ปล่อยให้มันสงบสักกำ ถ้าอีเฮา เดี๋ยวเอาอันกระดาษทิชชู่ฟันฝาไปกำหนึ่งครับฟันฝาไป
เชิญอาจารย์โชติกามาใกล้ๆหน่อยครับอาจารย์โชติกาครับ
เอายางรัด ตัวนี้เนาะ คือหลอดพญาเนี่ยเสียงมันจะครับเดี๋ยว นางพญาเนี่ยตั้งแต่เขาจะหาขั้นตอนสุดท้ายแต่ถ้าเขาจับเขาป้าก่อนเขาก็อย่าเงียบไปก่อน มันต้องไปฟังมันต้องไปกลางวงกลางวงสักอย่าง ทำทำ ทำเนี่ยมันบัจจีหนีครับเพราะมันแบบมีเป้าหมายจะไปมันบัจจีหนีเดี๋ยว แล้วที่ชูเฮือใจ แผ่นหนึ่งนะครับ
มันมีน้ำหอมอยู่
เป็นยังครับ
จะจะสุเรียนยิ้มมัวกิมเตอร์ฮะฮอน
มาต่อยละเรื่องมาต่อยละ
อ่าไม่ต่อยละ
เลยเวลาต่อยแล้วครับ
อ่าอาจารย์บอกครับตอนนี้มันเลยเวลาต่อยมาแล้ว
แต่ถ้าต่อยต่อยรอบแรกได้มันก็
ถ้าต่อยกับต่อยช่วงนี้เขาเปิดแล้วนะครับ
อ๋อ
อ๋อกับก็อยู่ได้กัน ต่อยต่อยเห็นนางพญา
ยังยัง
ไปเลยไปไหนไปเลย
มาใกล้ๆอันบอก
แน่ป้าป้าป้ายังก็ติเป็นว่าเป็นตั้งมาบอกเขาเนี่ย
คือพึ่งเนี่ยมันจับความขัว ตีพออาจารย์เนี่ยมันมาต่อยเนี่ยเพราะเขาเจอมันในตัวอาจารย์
อืม
แล้วเขาเขาบักหัวตัว
อืม
มันเลยยากให้ความดันเขาสม่ำเสมอนิ่ง
อืม
แล้วการกายมือสำคัญเห็นไหม กายมือเนี่ยถ้าเลี้ยวน้อยเนี่ยมันมัน
อืม
มันจุกปุ่งจนนี่มันเตือนนะครับ
อืม
มันปุ่งจนนี่มันเตือนฝั่งเนี้ยเตือน มันจะจนเขาสองสามรอบกันปึ๊กปึ๊กเลยถ้ายังบัดถอยแล้วก็ระวังให้ดี
อืม อาจารย์ถ้ามันจนแล้วเขาหนีก่อนก็ครับหรือว่า
มันต้องหนีครับเพียงแต่เขาดึงดึง
ให้ดึง อ๋อครับ
แต่ถ้ามันต่อยจิ้มก็ค่อยถอย
อืม
เคลียร์เคลียร์เราทำร้ายกินสักสี่ห้านาทีก่อนแล้วก็เข้าไปย่างไหม
อืม
นะ นี่หมูนักได้นะครับอู้นี่ถ้าอยู่คนเดียวเปิดเจ้าแล้วนี่ เป็นยังนะครับ
<laughs>
ไม่ไม่อาจารย์ป้ายก็ครับ
ฮะ มาไปกล้าล่นไปดอยอ่ะ
<laughs>
ยิงล่นยิงปัดยิงซ้ำเขาเนาะนะครับแต่ แต่ว่า
ก็มีกระทะดี
ถ้าเขา ถ้าเขาหูจางแม่ดำๆนี่เอาของ
อืม
นี่นะ เอาของนี่มันแบบที่แล้วเลยนะครับทางนี้นะ
อืม
นี่นะ แต่ถ้าเป็นคือดีมีถูกสักเล่ม ไว้ไว้มันเดี๋ยวเร็วขึ้น หืม
อืม
แต่ว่าถ้าแบบมีก็ปล่อยตัด
ท่านผู้ชมครับเขาบอกว่าไอ้ตัวดำๆเนี่ยมัน
ไปละฟังนี่มันหันมุมตัด ต้องง่ายมุมน้อย
โดนแล้วครับนี่
มัน
โอ้อันนั้นเล่นงมป่าบุญแล้วฮะ
ใบหัวนะ
ถ้าอาจารย์โดนแล้วเดี๋ยว
มันเป็นยังเป็นยัง
พัดไปคนออกข้างเราเด้อ
ครับมันเป็นยังถ้ามันต่อยมันต่อยผมคนเดียวนะตรงนี้นะ นี่เขาต้องถอยนี่มันได้เปรียบชุลมุน
ต่อยแล้ว ต่อยแล้ว
นะอาจารย์ยังโดนนะครับท่านผู้ชมครับ
คนตั้งหลังอย่าไปไป
จะปล่อยปล่อยให้มันกินมันหายกัน
หน้าไปอาจารย์ยังโดนแล้วตกโตอยู่นะมันก็
หาใบ เนื้อแมงไว้มาสักหน่อยหรอก
อ่ะเอายาแมงไม้มาเฮ้ออาจารย์ยิ้มเนาะเออ
ไม่เอาเลย
แพ้จะเป็นร้ายต่อไปแค่นั้นแหละ
อืม
มันยังโดนทำพึ่งทำพึ่งบ่โดนพึ่งต่อยในเรื่องแปลกนะครับ
นั่น อาจารย์ก็จะเอาหญ้าสาบเสือนะครับมา
อันนี้เขาเขากินเนี่ยครับกินรับกินอย่างน้อยแล้วก็ปล่อยไปแย่งไหม
ดับกลิ่นนะครับ ดับกลิ่น แล้วเดี๋ยวค่อยไปทำใหม่ครับ
ครับ
นั่น หญ้าสาบเสือมา
แต่ถ้าเขาเขาฝืนไปอยู่นี่ซ้ำนะครับ
อืม
ตัวแม่นี่ครับเดียนเมื่อกี้นี่
ฝืนหัว แต่แต่มีดที่เขาขูดไหมกินนะ
อืม
โดนโดนหมดนะครับ
เออครับ
เอ๊ะแต่ผมก็รู้สึก
นี่เอาห่อง ถ้าอากาศนี่ เอาห่อง
อืม
มีถูกก็
อาจารย์บอกว่า
ลอง
ดุนะครับ รังนี้ค่อนข้างดุครับท่านผู้ชม
แต่มีไม่ใช่พอ
ไฟแช็กมีกับไฟแช็กไฟสูบบุหรี่
เอาหมอกหมอกคือมันสาบควันหน่อย
แพ้สูบบุหรี่เหมือนนะ
เดี๋ยวกับไฟจิม
ถ้าพึ่งบาดซวกนะครับมันจะดึงละ
อืม อาจารย์บอกว่ารังนี้มันดุครับ
มันจะบวนวนวนเวียนที่นี่
ถ้าถ้าไม่ดุนี่มันจะ
สาเหตุที่ซวกคือหน้าที่ผ่านมานี่ตอกวนมัน
นิ่งไปแล้ว อืม
พึ่งหน้าฝนนี่ถ้ามันหาดตอมันนะครับ มันจะซวก
เอาตีลมควันป่ะ
หืม เขาเขามาเตือนเตือนเตือนมาไหน
ท่านผู้ชมครับเราไม่ได้เห็น
ที่เขาเตือนเขาที่นี่เขาเตือนมันแล้วเขาว่าใจเย็นๆ
บรรยากาศภาพแบบนี้นาน
ก็เลยต้องแก้ขวัญนะครับ
เขาสวนยางหมดก็
ๆ ไม่ใช่หาโอกาสดูได้ง่ายๆนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่นี่ถือถือกันนะ ชุดนี้ออกมา เงียบครับมันค้นหลายเนาะ เนี่ย เนี่ยของของยากกัน
<laughs> ท่านผู้ชมครับดูครับดูดูคนครับท่านผู้ชม
ถ้าหน้าตอมานี่ถ้าตอขวนหน้าหางหางมันจะจำครับ
นะครับ ดูครับ อืม
ฮะ โลก
อืม เห็นไหมครับ แต่ละคน
ช่วยหน่อย
นะครับ
ทำได้ควันมันจะนิ่ง
แต่เอาได้อยู่สักหางสองหางนะ
ครับ อ๋อวิธีการนะครับ แหมผู้ช่วยมือหนึ่งผู้ช่วยมือหนึ่ง อาจารย์สุเรียนนะครับอาจารย์ท่านก็ กำลังจะทำการแยกรังนะครับเอามาใส่คอนนะครับ
แหกงอ
นะคอน คอนก็คือการทำไม้นะครับเป็นลักษณะของการเลียนแบบโอ้ยอ้าวอ้าว ผึ้งธรรมชาตินะครับ
เอาเข้าไปช่วยกันคนแม่สองแม่
อ๋ออ๋อ
แม่แล้วครับแม่พยัน ว่า
นางพญาอยู่ตรงกลางครับตัวนี้ยังยังบาดเจ็บเลย
ไปปากบุดีเดียเบิด
เออคนนักจีอ่ะ
ที่หันดำๆนี่ คือตัวผู้
แม่แม่มันแต่ป้าด้
นายไพศาลตัววิได้วิชาความรู้เด้อตัวอยู่ไกลนะ
แม่อยู่ในกลางนะครับ
อยู่ไกลไม่ได้แต่ครับต้องอยู่ใกล้ๆ
อืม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 
เป็นยังเป็นยัง มันก็เริ่มนิ่งพอละ
หมายตาแม่พยายามดีๆนะหง
แบบนี้มันบอกเคยเขาเกี่ยว
ที่ตัวผู้
ผมว่าเต้น ผมไปเยอะทั้งหลังแต่หลายปัน
นี่แกหาเรื่องนี่
มาแล้วครับ
ตอนนี้เสียเอา
วิธีการเรียงรังผึ้งนะครับเวลาใส่คอน
เนี่ยนี่ เอา เอาตังบนตีมันอยู่ตังบนไว้ตังบนนะครับไว้ตังบนคานบนเนาะ
ครับ
กับต่อพยายามต่อคือมัน
พยายามต่อให้เหมือนเดิมนะ
พยายามต่อคือมันเหมือนกับต่อจิ๊กซอว์
นี่หัวละ
ลงไปอาจารย์ต้อยคิดแล้วลูก
เนาะ
นี่นะ
ที่นี่สามารถใส่ได้แหม
<laughs>
เอาหางติดใกล้ๆกันนะใส่ใส่ด้วยกัน
ครับเอารังที่ใกล้ๆนะครับ
ใส่ตอนเลยมั้งครับ
มี
มีรับครับ
ไฟมั้ยล่ะ
ไม่ไม่ต้องไป
มีไฟมั้ยล่ะ
ใกล้อยู่ครับมันมิดอยู่นี่
จังไฟ จังไฟ
โอ้มัน
เนาะมันว่ามันขุยเปล่าๆเนาะ
มาปุ๋ยมาป้าวันเหมาะเนาะนี่ใบไม้เนาะ มันใครติดไฟอะมันชื้น
อ๋อเพิ่งเริ่มอยู่นี่เนาะ
เหรียญพึ่งนี่มีชุดวัดเนาะ
พูดเมื่อนะครับ
ถึงพึ่งถึงตอเนาะ
โอ้ตอนนี้จะง่ายอ่ะ
ครับกันถ้าเขายังไม่เขากับใส่กับกันหน้าก็พอละ เล่นกันเหลี่ยมหูเหลี่ยมตาเขานะเพิ่งด้วยเอาเขาอยู่นะ รุนแรงกับรุนแรงแล้วกัน
ตอนนี้เรารออีกหนึ่งแผงนะครับ
นี่มันกองแป้งรอซื้อนี่ ได้แต่มานี่ มันน้ำโดนควันมัน เนี่ยพยายามเดี๋ยวโดนนักขานะอยู่แจ้งไว้นะครับ นี่ขอเขาตัดได้สักสามลงสี่ลงเนี่ยมันก็อย่าปล่อยละ ตอนนี้มันมันห่วงชื่อลูกมัน ต้องอารักขาลูกมันหน่อย อ่ามันจะมันจะมันจะอารักขานางพญาแล้วครับนั่น มันหัวมันรักษาลูกก็ได้ละ มันก็จะรักษาแม่ละ
อืมครับ นี่ถ้าไม่ใช่มือหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ ผู้เชี่ยวชาญนี่
เอาหมอกหานางพญาก่อน
อาจารย์กำลังหาดูว่ามีนางพญาหรือเปล่านะครับ
อันนี้คือตัวผู้ดำๆที่ก้นมุมๆนี่ตัวผู้นะครับ
ไอ้ดำๆนะครับ
เจอนางพญาบอกคุณนะครับ
ก้นทู่ๆเนี่ยคือตัวผู้นะครับ
ขึ้นมานี่คือต้องนอนตัวผู้ครับ
ตอนนี้ราคาเท่า
ยังกระทบ เรียบอาวุธไปเลย
อื้อหือ
ต่อยมาใกล้กา
พอแล้ว
นางพญาอยู่ตรงไหนนะเพิ่งงานจะจะเดินไปรวมกัน
ท่านอาจารย์สยามสกุณานะครับ เจ้าของไร่ปูยา รักพึ่งป่าครับ
นี่ธรรมดาน้ำหัวตรงนี้ผมนะครับ หางนี่ครับแบบมีน้ำหัวเนี่ย เวลาเขาย่ายไปมันมีอย่างเลี้ยงลูกมันนะ หางนี่ต้องอาจจะได้เสริมน้ำเชื่อมมาให้สัก ว่ามีรังนี่นี่
อาจารย์จะ
ขออภัยด้วยเด้อ
เอาขยายนะครับ แยกรังนะครับท่านผู้ชมคือขั้นตอนของการแยกรังครับท่านผู้ชมครับ
นางพญาก่อนเนาะ ถ้ามันมีมันก็จะเดินนางพญาประจำเป็นมันจะบบิน ถ้ามีมันจะหันตัว คนยาวๆสุดยาวๆเดินเดินหัน
เนี่ยตอนนี้เราก็
ตัวนี้
จะหาดูนางพญา
อยู่พุ่นนะครับอยู่เจงมันนะตัวนี้ อาหารน้อย แต่เต็งดี อันนี้ถ้าต้องเสริม ต้องเสริมน้ำเชื่อมให้ มันฤดูนี่มันถึงจะมีครับน้ำหอมจะน้อยครับ พุ่น กุมภามีนาพุ่นปลายปลายน้อยปลายปลายเดือนกุมภาน้อย
ถ้าปิ๊งนี่หมายความว่ามันไปเก็บเดือนห้า
ขนาด
ถ้าเดือนเจ็ดเขา
มันจน
วันที่เขาหลับใจซ้อนผมเอา หนีอ่ะ คือว่าเขาว่าเดือนห้ามาคือเดือนเจ็ดเขา
แต่พวกเตาหนีนะเตา
ที่เขาว่า
เขาจะแยกเอา เขาจะแยกเอาเต็งเนี่ย ออกจากตัวแม่มันก่อนเนาะ ให้มันรวมตัวกัน
ตื่นเต้นมากครับ ตื่นเต้นจริงๆครับอืม
ใครห้ามก็ใครห้ามกลัวก็กลัว
นั่นไปที่อาจารย์โซ่โซ่ตัวน้อยอาจารย์โซ่นี่
อาจารย์โซ่ที่ไหน
ไหนป้าโชป้า ป้าถ้าลองเอาหมวกมาให้นะ
อาจารย์โซ่อยู่ไหน เดี๋ยวใครผมไม่
ตอนนี้อาจารย์กำลังเป่าคาถา
เดือนอื่นเนี่ยมันบอกเดือนหน้าป่ะเนาะ
มีนางพญาครับ
แต่เขาอยู่ตั้งนานอยู่ได้เนาะ
มาเด้อมาเด้อเจอกับพ่อเด้อนางพญานะ
นางพญาอยู่เก่ง
คุณตัวอยู่ลายกองมันนะ
คนอยู่ที่ตีแล้วนะ
นะครับก็คือเสร็จแล้วก็เอาหางว่าตีเกามันมันกัดตีเกา ได้นะ
อ้าวฝนตกนี่ขี้
ขี้เพิงครับ
อืมเออก็ว่าเสื้อผมเมียน เหลืองๆนี่นะ
นางพญา
เจอนางพญาแล้วครับท่านผู้ชมครับ
มุดเข้าไปแล้ว
มุดลงไปแล้ว
ครับมุดลงไปแล้วมุดเข้าไปเลยนี่ นี่มันไตอยู่นี่
มันหนีอย่างเร็วเลยเนาะ
โอ้แมงนี่มัน มันซ่อนตัวเก่งขนาดนั้นครับ ผมมีที่จันทร์
ตอนนี้อาจารย์กำลังจะหานางพญาครับ
จับผึ้งป่าจับนางพญา
มันก้นก้นมันจะยาวแล้วเลื่อม แต่มันเดินโวยนะแต่บัดจำเป็นมันจะบบิน
นี่ถ้าเอาเนี่ยเฮา
ถ้าพอบาที
ถ้าเอาเนี่ยเฮามันบิน
คนคนจะคิดว่าเป็นตัวผู้ไม่ใช่นะตัวผู้มันจะห่าง จะก้นจะมุมเหมือนแมงงุ้นหัวเขียว
อันนี้ก้นแหลม
อันนี้นี่ตัวผู้
อ๋ออาจารย์จะจับเลยโอ้โหอาจารย์จับเลยครับท่านผู้ชมครับ
มีเล็กไหน
อ๋อตัวผู้ไม่มีเหล็กในนะครับ
ตัวใหญ่ตัวผู้
หมูเล็กไหนก็อยู่ได้กับหมูเขาหมายครับ
เกิดมาหืนอย่างเดียวครับ เกิดมาหืนผสม
ย่างนะ
เกิดมาผสมพันธุ์แล้วก็ ผสมพันธุ์แล้วก็ ตาย แต่ว่าเราจะไปถามผมว่าตัวดำๆตายหน้าหางนั่น ผึ้งขี้หมูนะ แต่แต่มันมันปฏิตาย
จริงรู้เสียนต้องเสียน
เออมัน
คู่
มันโดนบะฮือเข้าหางครับเข้าหางจากกินอาหารเปลืองเปิ้น ไอ้ตัวใดบ่ได้หืนก็ตายบ่ได้เกิดมาบ่ได้ก็ตาย
นึกว่าโดนยาโดบไปหลาย
มีไหมครับนางพญา
นั่
นน่ะอยู่ตรงไหนนะครับ
หนังพญาเนาะ ถ้ามันมีมันเดินหันเลยครับ
อ้าวแกลบไปไหนล่ะ
ครับตอนนี้นางพญาหนีไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ครับที่มันหมดสภาพมันเด้งออก
บินไปตอนไหนเรา เราเราไม่ทราบนะครับ
รับเพิ่งจะลาก ออกบางส่วน
ตอนนี้เหลือไม่กี่ตัวแล้วครับ อ่าตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะครับ
ไทยเนี่ยเราเรากันน้ำกันหนีด้วย
<laughs> นะครับนางพญาหนีไปแล้วนะครับ เราก็ปลอดภัยนะครับ
อันก็พ่อแม่พญาบ่อยู่แล้ว
ครับเราก็ต้องนำรังเดิมนะครับ ไปวางไว้ แทนที่ที่รังล่อรังที่เราหลอกล่อเขาไว้นะครับอ่าเอาไปไว้ที่เดิมครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็มาลุ้นนะครับว่า นางพญากลุ่มเดิมผึ้งกลุ่มเดิมจะกลับมาอยู่ที่เดิมหรือเปล่านะครับ เซตไว้ในที่เดิมครับ ประมาณนี้นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูการหาแม่นางพญากันต่อครับ